เหมียววันนี้มีน็อตอะไรขายมั่ง
มีแล้วซาลาเปาค่ะ
ตัวละกี่บาท
ตัวละ5 บาท
นี่รัฐบาลมีเบอร์8กับเบอร์10นะครับนี่ใครสนใจนะครับทักเพจมาได้เลยนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวเบอร์8นะครับตัวละ5 บาทนะครับตัวละ5 บาทเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลย
คนไม่เสร็จแน่วันเนี้ย
นี่แพ็กเกจอย่างนี้เลยนี่ตัวนี้เบอร์10นะครับจริงๆมีหลายสีนะมันมีสีอะไรวะเปิ้ล
ฮะ
สีน้ำเงินแดง
สีน้ำเงินสีทองสีแดงปะ
เดี๋ยวเอาแดงออกมาด้วยหนุ่มเปิ้ล
อืม
ฮะ
เอามา
แดงเราไม่ได้ยกออกมาตกเรา
เดี๋ยวเอาออกมา ออกมาแถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวให้ลูกค้ามา
จะรู้ได้ไงว่าไอ้
ขายให้หมด
เราจะไปเก็บตรงนี้หรือตรง
นี่
วางตามเบอร์ลูก
เปิ้ลไอ้ตรงรังตรงนั้นนะที่เป็นนั่นนะเอาออกมาเลยน็อตซาลาเปาอ่ะ หน้าโกดังอ่ะเดี๋ยวพา
หมดเลยเหรอคะ
ฮะ
หมดเลยเหรอ
ก็เฉพาะที่รังให้มันเปิดฝาไว้ดิ
ก็มันก็เปิดต้องหลายลังนะคะ
เอามาเถอะ ขายมันไหลเบอร์ได้ขายให้หมดไป นี่
เอาตัวนี้มันดี
นะครับเบอร์ 8เบอร์10นะครับใครสนใจมาตัวละ5 บาท5 บาท5 บาทนะครับนี่
ถ้ามันถูก
ของใหม่นะครับของใหม่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเซลล์ให้นะครับ
ตัวหน้าโกดังเขียนว่าดี
ใครสนใจระวังเมกนี่ดูน็อตสิ
อันนี้เนี่ยดี
หุ้ยสวยอ่ะดูดิ
สวยเหมือนคนขายเลยค่ะ
ไปใส่ที่วาง
สวยสวย สวยมากนะครับใครสนใจนะครับตัวละ5
อันนี้
บาท5 บาท5 บาทมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับโปร 5.5 เริ่มแล้วเดี๋ยวเติมของให้อีก